ทุกวันนี้ประชาชนคนไทยนะครับ ที่ทำงานเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต ต้องถูกโจรคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ดูดเงินจนเกลี้ยงบัญชีภายในระยะเวลาไม่ถึงสามนาทีได้เวลาที่รัฐบาลประชาชนต้องหยุดเลือด เร่งฟื้นฟูระบบกฎหมายให้กลับมาเข้มแข็งและร่วมมือกับโลกใบนี้ออกไล่ล่าพวกมัน ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลสุดหล้าฟ้าเขียวแค่ไหน ผมยืนยันครับว่า ผมและเพื่อนร่วมงานของผมตลอดจนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจะลากคอพวกมันมาลงโทษให้ได้ได้เวลารัฐบาลประชาชนจะทำให้บัญชีเงินฝากของประชาชนทุกคนปลอดภัย ได้เวลาทำให้ทุกคนอุ่นใจ ว่าโทรศัพท์ที่เราพกพาไปไหนต่อไหนพวกเราไม่ได้พกพาโจรไปด้วย ได้เวลาปกป้องประเทศได้เวลาปกป้องประชาชน จากมาเฟียข้ามชาติทุนเทาและเงินสกปรกของพวกมัน ปรากฏการณ์ที่โจรคอลเซ็นเตอร์ สามารถล่วงรู้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรหลอกเงินประชาชนคนไทยได้แทบทุกคนในประเทศ พอหลอกเงินได้สำเร็จ ก็เอาเงินที่หลอกโอนต่อไปยังบัญชีม้าเป็นทอดทอด แล้วก็แปลงเป็นเงินคริปโต ส่งต่อไปยังมาเฟียข้ามชาติ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติครับสแกมเมอร์ จึงไม่ใช่แค่โจรขโมยเงิน แต่เป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่เป็นภัยร้ายต่อเศรษฐกิจเป็นภัยต่อความมั่นคงที่พุ่งเป้ามาที่ประชาชนคนไทยทุกคน และยังเป็นศูนย์กลางของความชั่วร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดการค้ามนุษย์การก่อการร้าย หรือแม้แต่การสะสมอาวุธเพื่อมารุกรานอธิปไตยของประเทศเรา บัญชีม้า เป็นแค่ท่อส่งเลือดครับ แต่หัวใจของมันคือการฟอกเงิน ตราบใดก็ตามที่เงินสกปรกเหล่านี้ยังเคลื่อนย้ายได้สแกมเมอร์ก็เป็นเหมือนซอมบี้เป็นผีดิบที่ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย เงินที่หลอกคนไทยไป วันหนึ่งสามร้อยสิบหกล้านบาทนะครับ ปีปีหนึ่งไม่น้อยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาท และมันมีเครือข่ายของผู้มีอิทธิพลในประเทศที่สมคบคิดกับมาเฟียข้ามชาติในการนำเงินสกปรกที่หลอกคนไทยมาฟอกในประเทศไทยวนกลับมาทำลายธุรกิจไทย ผ่านธุรกิจนอมินี มีการตัดราคาจนผู้ประกอบการสุจริตอยู่ไม่ได้ เอส เอ็ม อี ใหม่ๆก็เกิดลำบาก ผู้ประกอบการดีๆต้องทนถูกรีดภาษีแต่ธุรกิจศูนย์เหรียญ ที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดไม่ต้องเสียภาษีเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว บ่อนทำลายตลาดทุนในประเทศ กัดกร่อนระบบการเงินและการธนาคาร ประชาชนต้องแบกรับอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่สูง กีดกัน ไม่ให้เงินทุนดีๆไหลเข้ามาลงทุนในประเทศ พอเงินสกปรกถูกนำไปกว้านซื้อที่ดินคอนโด หรือแม้กระทั่งทองคำก็เกิดภาวะฟองสบู่ ภาวะค่าครองชีพก็พุ่งสูงขึ้น ผมย้ำตรงนี้ครับ เงินที่เข้ามาฟอก มันไม่ได้เอามาลงทุนครับ ดังนั้นอุตสาหกรรมต่อเนื่องไม่มีวันได้เกิด นวัตกรรมก็ไม่มีการจ้างงานแรงงานทักษะสูงที่ลูกหลานของพวกเราจะได้เงินเดือนดีๆแบบที่ผ่านมา เป็นไปได้ยากมาก และที่ร้ายแรงที่สุดก็คือเงินสกปรกเหล่านี้ถูกนำมาใช้ติดสินบนข้าราชการระดับสูงเอามาใช้ซื้อเสียงส่งลูกสมุนของโจรข้ามชาติเข้ามาสู่อำนาจทางการเมืองออกนโยบายหวังที่จะยึดประเทศสมคบคิดกันกอบโกยผลประโยชน์ของประเทศตามอำเภอใจจนบ้านเมืองไร้ขื่อไร้แปรประชาชนคนไทยได้แต่ตกเป็นทาส สิ่งที่รัฐบาลประชาชนจะต้องทำลำดับแรกเลยก็คือการหยุดเลือดที่ไหลอยู่ให้หยุดให้ได้ทันที โดยการอายัดบัญชีม้าซิมม้าอย่างรวดเร็วเด็ดขาด และต้องเข้มงวดกับการเปิดบัญชีใหม่ซิมใหม่ ที่สำคัญที่สุด ต้องบังคับใช้พรกไซเบอร์ฉบับที่สองเพื่อดึงเอาธนาคารและผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือและอินเทอร์เน็ตเข้ามาร่วมรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย พร้อมกับเร่งปรับปรุงระบบความมั่นคงปลอดภัย ให้บัญชีเงินฝากของพวกเราปลอดภัย เพื่อให้โทรศัพท์มือถือของพวกเรามีเอาไว้ใช้รับสายเพื่อนฝูงพี่น้องพ่อแม่และคนที่เรารักไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะต้องมารับสายโจรและทนฟังอุบายใหม่ๆของพวกมัน และสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันครับ ก็คือการเร่งจัดทำศูนย์กลางข้อมูลทางการเงินหรือที่เรียกว่า Data Bureau ที่รวบรวมและเชื่อมโยงข้อมูลการโอนเงิน การซื้อขายหลักทรัพย์เงินคริปโตการซื้อขายสินทรัพย์มีค่าต่างๆเช่นทองคำ มีข้อมูลพร้อมไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นผู้โอนผู้รับโอนผู้รับประโยชน์ขั้นสุดท้ายหรือผู้รับประโยชน์ที่แท้จริง พร้อมกับตั้งศูนย์บัญชาการการปราบปรามสแกมเมอร์แห่งชาติที่ดึงเอาทั้งตำรวจอัยการปปง ธนาคารแห่งประเทศไทย ดี เอส ไอ กสทช กลต สรรพากรและกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและหน่วยงานต่างๆเข้ามาทำงานบนฐานข้อมูลเดียวกันทำงานร่วมกันในการยึดอายัดทรัพย์และบังคับใช้กฎหมายกับพวกโจรสแกมเมอร์อย่างรวดเร็วเด็ดขาดเป็นเอกภาพ นอกจากนี้ครับเรายังต้องปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อช่วยเหลือคนไทยที่ถูกหลอกไปเป็นแรงงานสแกมเมอร์ที่ประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมกับใช้กลไกของปปช.ในการสืบสวนสอบสวนปราบปรามเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการระดับสูง ที่ไปมีเอี่ยวเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์และขบวนการฟอกเงินของพวกมัน พอเลือดหยุดไหลแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำต่อมาเป็นลำดับที่สองก็คือ การฟื้นฟูโครงสร้างให้ประเทศไทยมีขื่อมีแปให้กฎหมายเป็นกฎหมายสักทีด้วยการเร่งรัดปรับปรุงและบังคับใช้พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพรบป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแลข้อมูลการโอนสินทรัพย์ดิจิทัลหรือที่เราเรียกกันว่า Travel Rule มุ่งเน้นการยึดอายัดทรัพย์ของเครือข่ายสแกมเมอร์ พร้อมจัดตั้งกองทุนชดเชยเอาทรัพย์ที่ยึดได้มาเฉลี่ยคืนผู้เสียหาย และลำดับสุดท้ายครับ ได้เวลาเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ได้เวลาทำ gegenpressing ของเจอร์เกนคล็อปแล้ว ได้เวลาประเทศไทยต้องร่วมมือกับโลก ไล่ล่าเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามขอบฟ้า เครือข่ายสแกมเมอร์ที่อยู่ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไม่ใช่เล่นๆนะครับมันสร้างความเสียหายกับประเทศต่างๆทั่วโลกปีหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเศรษฐกิจของภูมิภาคเลยทีเดียว ฝั่งตะวันตกครับเมียนมาครับ เค เค Park ชเวโกโก ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปีนะฮะ ฝั่งตะวันออกครับ ปอยเปตสีหนุวิล สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีถัดไปข้างบนฮะ สามเหลี่ยมทองคำ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปีประเทศไทยทุกวันนี้เหมือนถูกโจรล้อมครับ ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องถือธงนำในภูมิภาคอาเซียน เร่งรัดการลงสัตยาบันอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์หรือที่เราเรียกกันว่า ยู เอ็น ซี ซี สองพันยี่สิบสี่ จากนั้นครับ ก็ต้องเร่งทำความร่วมมือกับประเทศต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะสหรัฐอเมริกา จีนอังกฤษ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียสิงคโปร์และอีกหลากหลายประเทศ ในการปฏิบัติการไล่ล่าเครือข่ายสแกมเมอร์ไม่ว่ามันจะมุดหัวอยู่ที่ไหนในละติจูดลองติจูดไหนที่ไหนในโลกนี้ ดำเนินการ ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องยึดทรัพย์พวกมันในต่างแดนที่มันหลอกคนไทยเพื่อเอามาเฉลี่ยคืนผู้เสียหายที่เป็นคนไทยให้ได้ เงินที่ถูกสแกมเมอร์หลอกไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เงินนะฮะที่สูญหายไปจากกระเป๋าของคนไทยฮะ แต่มันเป็นเงินที่หายไปจากระบบเศรษฐกิจของประเทศ เงินเหล่านี้ ควรจะเป็นเงินที่ประชาชนเอามาจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเอามาสร้างงาน เอามาลงทุน แต่กลับถูกส่งออกไปให้กับมาเฟียข้ามชาติแล้วส่งต่อมาให้ลูกสมุนที่เป็นผู้มีอิทธิพลที่เป็นคนไทยเอาเงินมาฟอกทำลายธุรกิจสัญชาติเดียวกัน ทำลายตลาดทุนไทยทำลายระบบการเงินทางการธนาคารของไทย เอามาใช้ยึดประเทศให้ตกไปเป็นประเทศสลาดขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้มันชั่วจริงๆ ได้เวลาที่รัฐบาลประชาชนต้องหยุดเลือด เร่งฟื้นฟูระบบกฎหมายให้กลับมาเข้มแข็ง และร่วมมือกับโลกใบนี้ออกไล่ล่าพวกมัน ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลสุดหล้าฟ้าเขียวแค่ไหน ผมยืนยันครับว่า ผมและเพื่อนร่วมงานของผมตลอดจนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจะลากคอพวกมันมาลงโทษให้ได้ ได้เวลารัฐบาลประชาชนจะทำให้บัญชีเงินฝากของประชาชนทุกคนปลอดภัย ได้เวลาทำให้ทุกคนอุ่นใจ ว่าโทรศัพท์ที่เราพกพาไปไหนต่อไหนพวกเราไม่ได้พกพาโจรไปด้วย ได้เวลาปกป้องประเทศได้เวลาปกป้องประชาชน จากมาเฟียข้ามชาติทุนเทาและเงินสกปรกของพวกมัน แปดกุมภาครับ ส่งสสพรรคประชาชนเข้าสภา และให้ผมและณัฐพงษ์ เดินเข้าตึกไทยคู่ฟ้าทำงานให้กับประชาชน